เหตุครับ หน้าบิ๊กซีมีชาย มีอาวุธปืน จะยิงหน้าบิ๊กซีครับผม ขอตำรวจมาด่วนเลยครับ ตอนนี้มีผู้บาดเจ็บด้วยครับ
ครับผมเดี๋ยวแจ้งเจ้าที่ตรวจสอบครับ
ครับขอบคุณมากครับ
20ให้ทราบตอนนี้มีรับแจ้งจากประชาชนเปลี่ยนมีคนร้ายมีอาวุธปืนใช้ ยิงประชาชนได้รับบาดเจ็บบริเวณบิ๊กซีมินิสาขาแม่สะเรียงเปลี่ยนบริเวณหน้าเขตการศึกษาเขต2ขอวสี่ตรวจสอบเปลี่ยน
203แจ้ง121 วันที่มาวันที่เกิดเหตุ20วันที่มาวันที่
ทราบ121แม่สะเรียง
2เวียน
121รับแจ้งมีคนร้ายมีอาวุธปืนไม่ทราบจำนวนใช้ ก่อเหตุยิงประชาชนได้รับบาดเจ็บบริเวณบิ๊กซีมินิสาขาแม่สะเรียงเปลี่ยนขอวสี่ตรวจสอบเปลี่ยนเน้นย้ำว่ามีอาวุธปืนแต่ยังไม่ทราบจำนวนเปลี่ยน
แจ้งเหตุครับ นี่มันมี
2 1 ว2 ว8เวียน
กระจายกับ
121ว2 8 10
เนี่ยมีคนบาดเจ็บนะครับผมว่าเป็นก็ตายด้วยนะ เนี่ยตอนนี้เข้าไปทางในบิ๊กซีเรียบร้อยแล้วครับ
ว22ที่เกิดเหตุเป็นสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์แล้วเป็นชายมีอาวุธ1รายและมีผู้บาดเจ็บเป็นขอ20ในใครจะตรวจว4ร่วมเป็นขอบาดเจ็บ
121ว22ที่เกิดเหตุ20แจ้งขอว7จาก121เปลี่ยนพร้อมแจ้งให้122ขอว4ร่วมกรณีดังกล่าวด้วยเปลี่ยน
เปลี่ยน02 20 2 1 2ที่เกิดเหตุเปลี่ยน แจ้งเรียงนำเรียนผู้บังคับการเปลี่ยน เบื้องต้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1ราย แจ้งรถโรงพยาบาลและผู้ก่อเหตุได้หลบหนีเข้าไปในบิ๊กซีเปลี่ยน ขอว7ชุดอาวุธพิเศษเปลี่ยนชุดเข้าอาคาร ชุดอาวุธพิเศษทราบเปลี่ยน
ชุดอาวุธพิเศษว2 8พร้อมกับแม่สะเรียงนำเรียนผู้บังคับบัญชาและแจ้งรพ มาว4ตรวจสอบที่เกิดเหตุร่วมเปลี่ยนกรณีมีผู้บาดเจ็บ10 43
อาวุธพิเศษ พื้นที่เวลานี้เปลี่ยน
ชุดอาวุธพิเศษเข้าพื้นที่เวลานี้10 42 ทราบเป็น แจ้งให้ทราบว24นี้วิสามันผู้ต้องหาหนึ่งรายพร้อมกับช่วยเหลือตัวประกัน ปลอดภัยว24นี้เปลี่ยน
เสลียงแจ้ง ผู้บังคับบัญชาเสลียง30ให้วสีที่เกิดเหตุเนี่ย คนร้ายต่อสู้ ประมาณ